สวัสดีค่ะ มัดนะคะตัวแทนจำหน่ายซูเลียนประเทศไทยค่ะ เช้านี้ก่อนไปทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมสารอาหารให้กับผิว ด้วยเครื่องดื่มคอลลาเจน ISO 3 ซองนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมัดจะมาชงให้ดูนะคะ มีเพื่อนๆนะคะ ถามมัดเข้ามาว่าตัวนี้ถ้าทานต่อเนื่องจะทำให้อ้วนไหม ไม่ทำให้อ้วนแน่นอนค่ะ ของเราเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะ ไม่มีไขมันค่ะ สามารถชงกับน้ำที่มีอุณหภูมิปกติได้เลยนะคะ น้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ของเราเป็นคอลลาเจนที่เข้มข้นอยู่แล้ว เดี๋ยวมัดจะชงให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่อง บำรุงผิวพรรณนะคะ ช่วยให้ผิวเราดูออร่าดูผ่องใสนะคะ ผิวดูมีความชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งกร้าน ช่วยให้หน้าเด้งหน้าเด็กด้วยนะคะ ตัวนี้บำรุงผิวผมเล็บนะคะ กลิ่นหอมหอมหอมมากๆเลยค่ะ ก็ตัวนี้ละลายน้ำได้ไวนะคะ ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะของเรา สีก็จะประมาณนี้นะคะ ออกสีส้มๆนะคะ เขย่าเขย่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ เหมือนน้ำผลไม้เลยค่ะ อร่อยค่ะ เหมือนน้ำผลไม้เลยนะคะ แนะนำว่าให้ทานตอนท้องว่างนะคะ ช่วงเช้าจะดีที่สุดนะคะ ร่างกายเราดูดซึมได้ดีนะคะ ตัวนี้มัดทานมาสักพักแล้วนะคะ คอลลาเจนตัวนี้รู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ เครื่องสำอางติดทนหน้านะคะ ระหว่างวันแทบจะไม่ต้องเติมแป้งเลยค่ะ ประหยัดเครื่องสำอางไปได้เยอะเลยค่ะ พวก รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ก็ช่วยให้จางไวขึ้น รู้สึกว่าผิวหน้ากระชับขึ้นนะคะ รูขุมขนก็กระชับขึ้นนะคะ แนะนำมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ทานดีมากๆเลยนะคะ คอลลาเจนตัวนี้ มาอยากจะบอกเพื่อนๆว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นนะคะ คอลลาเจนในร่างกายเราก็ยิ่งลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาหารเสริมคอลลาเจนจำเป็นมากๆนะคะสำหรับตัวเราเพื่อที่จะ ให้ผิวเราดูออร่าดูผ่องใสนะคะ ผิวไม่โทรมหน้าไม่โทรมนะคะ หน้าไม่ ไปก่อนอายุนะคะ ก็ใครสนใจก็มัดแนะนำนะคะ ตัวนี้ของเราปลอดภัยนะคะ มีอย.มี GMP นะคะ มีเครื่องหมายฮาลาลเรียบร้อยนะคะ ความสวยความหล่อต้องมาพร้อมกับสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วของเราเน้นความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งนะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามสั่งซื้อกับเอเจนซี่ซูเลียนนะคะ ได้ทั่วประเทศนะคะ ของเรามีทุกจังหวัดเลยค่ะเอเจนซี่หรือสามารถสอบถามข้อมูลจากมัดโดยตรงก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอฝากคลิป คอลลาเจน ISO 3 ตัวนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ